วันนี้ก็จะมาเรียนรู้วงจรระบบสตาร์ท Chevrolet Colorado สองพันสิบหก กันนะครับ ว่า วงจร การทำงานเป็นแบบไหนบ้างผ่านอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่คู่บวกคู่ลบ ผ่านฟิวส์ ตัวนี้จะผ่านฟิวส์สามร้อยแอมป์ เข้ามามอเตอร์สตาร์ทตัวนี้จะเป็นวงจรมอเตอร์สตาร์ทนะครับ มอเตอร์สตาร์ท จะทำงานได้ ก็ต้องมีสัญญาณไฟมาจากรีเลย์ตัวนี้ ผ่านหน้า contact ขาหนึ่ง ก็จะผ่านฟิวส์มาแล้วสามสิบแอมป์ มารออยู่ รีเลย์ตัวนี้จะทำงานสมบูรณ์ได้ ก็เหลือวงจรขดลวด วงจรขดลวดขั้วแปดหก ลงกาว ส่วนแปดห้าก็รอไฟ รอไฟจากกล่องเครื่องส่งมาตัวนี้จะเป็นกล่อง กล่องเครื่องนะครับ เป็นวงจรของกล่องเครื่อง กล่องเครื่องจะประกอบด้วย สวิตช์ เหยียบคลัตช์นะครับสวิตช์คลัตช์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ส่วนเกียร์ออโต้ก็จะเป็นกล่องเกียร์อยู่ที่เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าเกียร์ P เกียร์ N ถึงจะสตาร์ทได้ ตัวนี้ก็ต้องเหยียบคลัตช์ ถึงจะสตาร์ทได้ กล่องเครื่อง ก็รอ สัญญาณ มาจากกล่อง body อี ซี ยู อีกทีหนึ่ง สวิตช์กุญแจ ส่งไฟมาหากล่อง body อี ซี ยู เหยียบคลัตช์สตาร์ท สัญญาณส่งมาแล้วก็ส่งกลับนะครับ ตัวนี้จะมีลูกศรไปกลับ ส่งกลับให้กล่องเครื่อง ทำงานเพื่อที่จะส่งไฟให้รีเลย์สตาร์ททำงานอย่างสมบูรณ์ ก็อธิบายพอเข้าใจนะครับแค่นี้สั้นๆ สรุปก็คือระบบสตาร์ท ก็จะผ่านกล่อง body อี ซี ยู แล้วก็ กล่องเครื่องกล่อง พี ซี เอ็ม ระบบรีเลย์ตัวนี้ถึงจะทำงานได้สมบูรณ์ เครื่องก็จะหมุนได้ ก็อธิบาย จบรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ